สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ครูแม้วจะทำแกงฮังเลสูตรโบราณนะคะ ของบ้านครูแม้วนะคะ แกงฮังเลมีหารับประทานได้ทั่วไปนะคะ แต่ของครูแม้วจะใช้ นี่ค่ะ ขาหมู นะคะ ขาหมู แล้วก็มี3ชั้นนะคะครูแม้วจะใช้3ชั้นนะคะทำแกงฮังเลนะคะ ทีนี้ สูตรของครูแม้วก็จะมีอะไรที่พิเศษไปกว่านั้นคือครูแม้วจะใส่กระท้อนนะคะ แกงฮังเลทั่วไปก็จะใส่ขิง นะคะ ใส่มะขามน้ำมะขาม กระเทียม ถั่วลิสงคั่วนะคะ น้ำตาลอ้อย แล้วก็ซีอิ๊วดำ แต่ของครูแม้วพิเศษคือใส่กระท้อนนะคะ แล้วก็ใช้ขาหมู เดี๋ยวทุกคนตามไปดูนะคะว่าครูแม้วจะทำแกงฮังเล นะคะ สูตรขาหมูใส่ กระท้อนรสชาติหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะคะ ตามไปดูนะคะ เดี๋ยวขอเตรียมก่อนนะคะ หั่นหมูเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มหมักหมูกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ คือ3ชั้นกับขาหมูที่ครูแม้วหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่พริกเครื่องแกงนะคะ เข้าไปเครื่องแกงครูแม้วตำไว้มี ข่าตะไคร้นะคะ ไม่มีใบกรูดนะคะพริกแห้งกระเทียมหอมกะปินะคะ แค่นั้นเอง ใส่ให้พอดีนะคะ ของครูแม้วก็จะใส่เยอะหน่อย รสจัดจ้านนะคะ ตามด้วยนี่ค่ะ ผงฮินเลนะคะ ของครูแม้วหมูกับขาหมูประมาณ2กิโลกรัมนะคะ ใส่เครื่องแกงไป2ซอง นะคะ แล้วก็ คนเคล้าเข้าไป เดี๋ยวเราจะหมักไว้ สักชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเราจะมาเอาคั่วนะคะ ค่ะ ช่วงนี้เราก็ เติมซีอิ๊วดำไปหน่อยนึงนะคะ ซีอิ๊วดำนิดนึง เพื่อให้สีเขาสวยนะคะ ไม่ต้องเยอะ นะคะ ทุกคน คลุกเคล้าเข้าไปให้เขาทั่ว แล้วเดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้ประมาณชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเราจะไป ทำเครื่องปรุงอื่นนะคะ ซอยขิง หั่นกระท้อนก่อน นะคะ เดี๋ยวเราจะหมักไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพร้อมแล้วนะคะทุกคน เราจะมาคั่วแกงฮังเลกันแล้วนะคะ ตั้งหม้อไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะทุกคน เอาเนื้อเอาหมูที่เราหมักใส่ลงไปเลยค่ะ คนค่ะ คนให้เขาแห้งนะคะ ให้น้ำมันในเนื้อหมูในหมูออกมาบ้างนะคะ เราอย่าไปใส่น้ำมันนะคะทุกคน คนไปเรื่อยๆค่ะ 2 กิโลนะคะเนี่ยค่ะทุกคน แล้วก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพอเขาแห้ง หอมได้ที่แล้วนะคะ เราจะเติมน้ำนะคะ เริ่มหอมแล้วค่ะทุกคน เราจะเติมน้ำหน่อยนะคะ ให้คลุกคลิกแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆ นี่นะคะทุกคน เห็นไหมคะ สีสวยเลยนะคะเนี่ยค่ะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราให้เขาแห้งนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราคนเคล้ากันไปอีกสักครู่นึงค่ะ ต่อไปเราใส่ขิงซอยกับกระเทียมก่อนนะคะ ใส่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำคลุกเคล้ากันไปก่อนนะคะ สีสันน่ารับประทานแล้วนะคะทุกคน นะคะถั่วลิสงใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย น้ำตาลอ้อยนะคะ ของคุณแม่จะเยอะหน่อยเพราะว่าจะลดหวานนิดนึงนะคะทุกคน นะคะก็คนไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่น้ำมาก น้ำอ้อยก็จะสีสันนะคะเขาจะมีสีดำๆนิดนึงเพราะว่าเขาเป็นน้ำตาลอ้อยนะคะ ต่อไปเราก็เติมน้ำ ปริมๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆ ประมาณสัก30 นาทีก็ได้ละนะคะ30 นาทีก็ได้ละ เดี๋ยวเราจะได้ปรุงด้วยรสน้ำมะขาม กับกระท้อนเราจะใส่ไปทีหลังนะคะตอนนี้เรายังไม่ใส่เราเขาเดือดก่อนนะคะ ปิดฝาไว้ เปิดฝาหม้อนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ใส่กระท้อนลงไปนะคะที่เราหั่นไว้นะคะ ชิ้นนะคะเล็กๆขนาดนี้นะคะอันนี้1ลูกนะคะ หมูของคุณแมว2 กิโลค่ะ2 กิโลกรัม โหหอมเลยค่ะทุกคน กระท้อนทำไมถึงใส่กระท้อนสูตรของครูแม้วที่บ้านครูแม้วนะคะ เพราะว่ากระท้อนเนี่ยเขาจะมีรสเปรี้ยวๆนิดนึง แต่มันเป็นกระท้อนห่อก็อาจจะออกหวานหน่อยนะคะ ก็ไปตัดเลี่ยนของหมูนะคะ แล้วก็มีรสชาติที่กลมกล่อมนะคะ แล้วก็เราจะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ไป2ช้อนนะคะ 2ช้อนแกงนะคะ ทุกคน อย่าเปรี้ยวมากเพราะกระท้อนเขามีรสเปรี้ยวหน่อยๆแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ปิดฝาทิ้งไว้ สักครู่รอเขางวดแห้งก่อนไปแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดชิมดูนะคะ ได้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเปิดดูนะคะ แป๊บหนึ่ง หอมเลยค่ะทุกคน นะคะ เรามาดูซิว่า เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะทุกคน น่ารับประทานไหมคะ เรามาชิมดูนะคะว่า ง่ายนิดเดียวคือถั่วลิสงเราสุกไหมนะคะ ถ้าสุกนิ่มก็คือหมูก็ต้องนุ่มด้วยนะคะ นี่นะคะ ชิมดู รสชาติอร่อยค่ะ เปรี้ยวนิดๆ หวานไม่มากนิดหน่อยนะคะ เราใส่น้ำตาลอ้อย คุณแม่ใส่ดอกเกลือเข้าไปในแกง ตอนทำน้ำพริกอยู่แล้วนะคะ เค็มได้ที่ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานกันนะคะ ทุกคน เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ แกงฮังเล สูตรครูแม้วใส่กระท้อนนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนดูนะคะ มีขาหมู นะคะ 3ชั้น และคุณแม่ใส่กระท้อนเป็นสูตรของคุณยายนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อร่อยแน่ๆเลย นะคะ ทุกคน อันนี้คือ3ชั้นนะคะ 3ชั้นจะชิ้นโตหน่อยนะคะ อันนี้เป็น ขาหมูค่ะ เป็นหนังหมูนะคะ นุ่มค่ะทุกคน อร่อย อันนี้คือ กระท้อนนะคะ กระท้อนมันตัดความเลี่ยนของหมูนะคะ ทุกคน อร่อยมากเลย ลองไปทำทานดูนะคะ สูตรนี้ไม่เหมือนใครแหละนะคะ มีใส่กระท้อนแล้วก็ จะเคี่ยวไว้ประมาณ 30 นาที เวลาเคี่ยวให้ดูว่าถั่วนิ่มนุ่มหรือยังนะคะ ก็จะได้ที่ละ นะคะ ง่ายๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คุณแม่นะคะ ไว้ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ